สวัสดีครับ ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งจอ Android ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ เป็นของ Alpha Coustic ติดตั้งในรถ Toyota Fortuner ครับ ตัวนี้เป็น Android ram สี่ ROM หกสิบสี่ ครับผม ระบบปรับเสียงเป็น ดี เอส พี สี่สิบแปด แบนด์ครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น แปด คอครับผม ทัชไวลื่นไหล พวงมาลัยที่มาจากโรงงานยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เร่งเสียงเบาเสียง เลื่อนเพลงเดินหน้า
เมื่อคุณช็อปสิ่งที่ชอบที่ Lazada คุณกำลังเพิ่มความมันให้ชีวิต
สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ที่ Play Store ต้องการแอปตัวไหนเพิ่มเติมสามารถโหลดขึ้นมาได้ครับที่ Play Store สามารถนำทางด้วยระบบการนำทางแผนที่ Google Map เราจะไปไหนเราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ Big C นครสวรรค์ ระบบการประมวลผลไวครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สี่
สามารถแบ่งระบบเป็นสองหน้าจอได้ครับ กด YouTube ค้างไว้ครับ เลื่อนไปด้านซ้าย และขยายแผนที่ขึ้นมา ด้านซ้ายก็จะเป็น YouTube ครับผม ด้านขวาก็จะเป็นแผนที่ สามารถปิดระบบหน้าจอได้นะครับ เลื่อนลงกดที่คำว่า power off ปิดหน้าจอการแสดงผลเพื่อไม่ให้แยงตายามค่ำคืน แต่ทุกอย่างยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิมครับผม ต้องการที่จะเปิดเราก็แตะที่กลางจอครับ ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์นครสวรรค์ขอบคุณครับ